สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้แก่งกลับมาเข้าครัวแบบด่วนหลังเลิกงานเลยนะ คลิปนี้คือเลิกงานปุ๊บถ่ายปั๊บตัดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไม่ใช่อะไรนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ตารางงานแก่งแน่นไปหน่อย เดี๋ยวไม่มีเวลาว่างมาอัพคลิปกลัวทุกคนคิดถึง พอดีวันนี้ฝนตกแก่งก็เลยอยากซดอะไรร้อนๆ แต่ว่าวันนี้แม่สามีทำเมนูไส้กรอก แก่งก็เลยตัดสินใจเข้าครัวเองเลย มื้อเย็นนี้เลยมากับเมนูก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูง่ายๆ แบบมีอะไรก็จับใส่อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าหิวมากแก่งก็เลยจะใช้หม้ออัดแรงดันจะได้ประหยัดเวลาด้วย ตัวน้ำซุปเนี่ยแก่งปรุงรสด้วยหอมใหญ่น้ำตาลกรวด ผงเฝอ ผงก๋วยเตี๋ยวน้ำใส กระเทียม พริกไทย และเกลือ เสร็จแล้วก็ตั้งเวลาที่ สี่สิบห้า นาที แล้วก็เตรียมเจียวกระเทียม ลวกเส้น ลวกผัก รอซี่โครงตุ๋นอย่างเดียวเลยค่ะ พอพูดถึงฝนตกอากาศหนาว แก่งก็เลยอยากแชร์เรื่องนึงค่ะ คือตอนอยู่ไทยเนี่ยแก่งเป็นคนขี้หนาวมาก เปิดแอร์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาก็คือหนาวมาก ยิ่งเวลากินน้ำเย็นหรือของเย็นๆเยอะๆนี่คือตัวสั่นเลยค่ะ แต่พอตอนนี้แก่งอยู่นี่มาเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วกลายเป็นว่าแก่งปรับตัวได้ค่ะ จนทุกคนในบ้านงงเลยก็คือตอนนี้เป็นหน้าหนาวใช่ไหมคะ อากาศที่นี่บางวันก็ลดลง ห้าถึงหก องศา แต่แก่งออกไปไหนไม่ค่อยใส่เสื้อกันหนาวเลยค่ะ ในขณะที่ทุกคนในบ้านใส่เสื้อกันหนาวกันทุกคน สามีถึงกับงงแล้วก็แซวว่าสาวเมืองร้อนขี้หนาวคนนั้นหายไปไหนแล้ว เอาละมัวแต่เมาท์มอยตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซี่โครงออกมาดีเลยค่ะ เนื้อนุ่มหลุดจากกระดูกง่ายๆเลย โอเค ตอนนี้แก่งขอตัวไปทานมื้อเย็นแล้วก็พักผ่อนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยววันหยุดหน้าคงได้มาทำเมนูอื่นแล้วก็แชร์เรื่องใหม่ๆอีกค่ะ
ก๋วย
ก๋วย
เตี๋ยว
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ขึ้นไหม
นุบนับ
นุบนับ
<laughs> But I really
Bye. Have a great day. <laughs>